อุ้ยโทษโทษ
เอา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 
โทษกดผิดกดอีกด
เอา
F
เอาเอา
ก็ขอโทษได้ไหมล่ะเธอ
ได้ นะคะ
ขอโทษได้ไหมครับเธอ
ได้ค่ะเธอ ขึ้นรถไม่ได้อ่ะ
เจอกันนะครับเธอ
กระโดดออกมาออกกระโดดไปดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นได้ปะ
ฮะ
ขึ้นได้ปะ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ขึ้นไม่ได้อ่ะ เธอปลดล็อกรถยัง
ขึ้นดิขึ้นดิ
เสียงชิงธง
ไม่ใช่เสียงไอ้แต่
อ๋อเหรอ
มีข้าวปะ
มีมีมี
มีหลายที่สองจานใช่ปะ
อ๋อ
แต่ว่า เธอคิดว่าบ้านแก๊งจะเป็นตรงนี้ปะ
ตรงเนี้ยเหรอ
เพราะว่าในแมปมันเหมือนบ้านเหมือนบ้านเซิร์ฟแบบอื่นที่เขาเคยเล่นอะมันจะเป็นแบบซื้อบ้านได้อะ
ไม่ อ๋อไม่รู้เลยอ่ะ
จะไม่ให้เขาอัปเดตมาเราก็จะเห็นเองอะ
ก็คงแบบอยู่ในเมืองแหละบ้านแกงอ่ะ ได้เปล่า
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เธอ
ครับ
เธอว่าอาวุธเขาควรยังไงดีอะ ในในที่เขาคิดไว้ใช่ไหมคือถ้ามันเข้าตุ้มเดียวกันนะเขาอยากได้ไม้พู แล้วก็เขาอยากได้มาเชเพราะมาเชจะช่วยให้ไฟท์ทีมดีขึ้น
โอ้โห หกทีอะนะ
เอามาเชมันหกทีเหรอ
ใช่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยหกที
ไม่แต่มาเชมันแบบตัด damage ได้ดีอะถูกปะล่ะ
ก็จริง
ถูกปะล่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาดูแล้วเอ่อในแก๊งเราไม่ค่อยมีใครเล่นมาเชไงแต่เขาเล่นได้ไงเขาเล่นให้ได้เพราะว่าในไฟแก๊งมันจะได้แบบ
ขวานไง ขวานจะไม่ดีกว่าเหรอ อัปเกรดอะ ก็ดิ
เอาเหรอ ขวานเขากลัวไปเผลอฟันเพื่อนอะไม่ใช่อะไร
ขวาน แล้วก็มีเพนไง
มันติดพิษไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่ายังไงไงเพราะว่าตอนเนี้ยตอนตอนเนี้ยถ้าแบบเอาขวานตอนนี้ขวานมันก็น่าจะ เท่ากันอะ
เขาเขาไม่เคยเล่นขวานเขาเลยไม่รู้ว่าขวานมันเป็นยังไงไง
ไม่รู้อะ ขวานเหมือนมาเชอะเหมือนกันเลยเหมือนเป๊ะเลย
หรอแล้วการฟันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนกัน
เอาแล้วมันดีกว่ามาเชยังไงอะ
อันนี้ไอ้ถ้า ก็มีติดพิษไง
อ๋อแล้วมาเชไม่มีอัปเกรดเหรอ
จะอัปเกรดได้ไงมาเช
เอาก็ไม่รู้ไง
เอาแล้ว ไม่ไม่ได้หนีตำรวจนาน เฮ้ยอ่า เอาเหี้ยอะไรเนี่ย เกือบโว้
ไม่เคยกระจอกบอกเจ๋งเลยอะโวยวายอยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบฟรีสไตล์ทั้งงานขาวงานดำพวกเราก็ทำกันหมดทำเพื่อไม่ทีพวกเราจะได้ไม่อดกินสักวันพวกเราจะต้องกางปีกบินใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มันชื่นทำเรื่องราวทุกอย่างให้มันวินไม่ว่าใครเข้ามาหาเรื่องกูพร้อมคิว
รถพี่วาร์ปมากเลยนะรถพี่วาร์ปมากเลยนะ ซ้ายหลังแตก
โอ้โห เรียบร้อยไหมล่ะมึง
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เกมครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาไม่ซ่อมเหรอ
ซ่อมซ่อมซ่อม
ซ้ายหลังนะครับพี่ชาย
เสียจังหวะเลยปะ
เดี๋ยวผมยิงเองเดี๋ยวผมยิง
เสียจังหวะเลย เสียจังหวะเลยอ่ะเนี่ย
ขึ้นรถจับเวลา
ได้ครับ
รถพี่วาร์ปมากเลยนะ
โอ้ เธอลงก่อนเธอ ขยับมาขยับมาเดี๋ยวตำรวจเห็นว่าเดี๋ยวมันเปิดเดี๋ยวมันเปิด ไหวชิวครับไหวชิวครับ มาขึ้นมา
ก็แอบเดี๋ยวนี้ก็ได้นี่
เออก็ขึ้นมาก่อนไง เวลามาจะได้หนีเลย
ปิดไฟดิ
ไต่กระหล่ำไม่เคยทำให้ผิดหวังถูกครับพี่ พวกกูไม่แก๊งหรอก เออเธอเขาลืม ประชุมแก๊ง
เออเดี๋ยวค่อยไป ครบห้านาทียังเหรอ
น่าจะ
วิปเปอร์นะเธอเสียงดังมากเลยเธอเอาให้ครบก่อนให้มันเงียบก่อน เอาไม่เอาให้ชัวร์ก่อนเหรอ
ชัวร์แล้ว
เสียงเสียงไซเรนมันดังไกลขนาดไหนวะน่ะ
ไม่มันใกล้อยู่ถ้าเสียงเราได้ยินเสียงอะ
อืม
ครับ
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา